เปลี่ยนโฉม 718 Cayman ให้ดูดุดันไม่เกรงใจใคร ด้วยชุดแต่ง Body Kit GT4 คลิปนี้ Ascend Auto Parts จะพามาชมนะครับการเปลี่ยนโฉมเจ้า Porsche 718 Cayman กับชุดแต่ง Body Kit GT4 ซึ่งชุดแต่งพวกนี้เขาดีไซน์มาตามหลักอากาศพลศาสตร์ คือนอกจากความเท่แล้ว ทุกส่วนจะช่วยในเรื่องของระบบแอโรไดนามิกด้วยนั่นเองครับ มาดูส่วนแรกกันก่อนเลยครับ คือชุดกันชนหน้า GT4 ก็จะประกอบไปด้วยตะแกรงด้านหน้าฝากระโปรง ช่องลมด้านล่าง เสริมด้วยลิ้นหน้าฮะ และมีโลโก้ GT4 ติดอยู่ด้วย โดยรวมคือทำให้รถมันดูเต็มดูเตี้ย ตามสไตล์รถสปอร์ตเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านข้างครับเขาเสริมด้วยสกู๊ปดักลม GT4 ถัดมาด้านท้ายก็จะประกอบไปด้วยสปอยเลอร์ diffuser และปลายท่อคู่นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นปลายท่อคู่อยู่ตรงกลาง แต่ว่าชุดแต่ง GT4 นะฮะ เปลี่ยนเป็นแบบท่อคู่แยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยฮะชุดแต่ง Body Kit GT4 เนี่ยมันทำให้รถเจ้า 718 Cayman เนี่ยดูดุดันมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ และนอกจากความเท่นะฮะ ยังทำให้ตัวรถยึดเกาะกับถนนได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเอง คุณลูกค้าที่สนใจครับ อยากจะแต่งรถเปลี่ยนโฉมทั้งภายนอกรวมไปถึงภายใน เข้ามาหาเราได้เลยครับ ที่ถนนศรีนครินทร์ก่อนถึงซีคอนสแควร์ 500 เมตร หรือติดต่อตามเบอร์ด้านล่างก็ได้ครับผม